ในที่สุดก็มีเกม Triple A จาก Wizarding World ออกมาสักที เกมที่แฟน Harry Potter ต่างเฝ้ารอมาหลายปี มันจะถูกใจเหล่ามักเกิลแค่ไหน ไปรับชมรีวิวกันได้เลยกับเกม Hogwarts Legacy เรื่องราวใน Hogwarts Legacy จะดัดแปลงจาก Wizarding World โลกของเหล่าพ่อมดแม่มดในนิยายชุด Harry Potter ของ เจ เค Rowling โดยจะเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์ที่โรงเรียนฮอกวอตส์ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก่อนเหตุการณ์ของ Harry Potter ประมาณ หนึ่งร้อย ปี เนื้อเรื่องในเกมจะไม่ถูกนับเป็น canon นะ แต่จะไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรขัดกับ lore ของจักรวาลหลัก เรารับบทเป็นนักเรียน แต่เนื่องจากอายุเกินเกณฑ์ เราเลยถูกข้ามมาให้เรียนในชั้นปีที่ห้าเลย และมีศาสตราจารย์ฟิกเป็นอาจารย์พิเศษเพื่อให้เราเรียนทันเพื่อน แต่ระหว่างเดินทางก็ได้เปิดเผยว่าเรามีความสามารถในการใช้เวทมนต์โบราณ และเวทมนต์โบราณนั้นเองก็ถูกหมายตาโดยแลนล็อก กอบลินที่หวังจะใช้มันทำสงครามกับเหล่าจอมเวท การมาเรียนที่ฮอกวอตส์เลยมีอีกภารกิจหนึ่งคือการสืบหาเรื่องราวความจริงนี้ part เนื้อเรื่องจะดูแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆ คือการเรียนในโรงเรียนพบปะเพื่อนฝูง ที่มักจะชวนออกไปทำอะไรนอกตำราอยู่เสมอ และก็จะมี part ของการเรียนรู้พลังเวทมนต์โบราณ และภัยร้ายที่จะเกิดขึ้น ที่เนื้อหาจะเข้มข้นขึ้นมาหน่อย เกมนี้มันเหมือนจะเป็นการยำ mood and tone แบบที่เราจะเจอใน Harry Potter ทั้งหมดได้เลย แต่เขาก็มี pacing หรือการแบ่งจังหวะมาดี ทำให้เราได้พักบ้างเข้มข้นบ้าง เรื่องโครงจักรวาลคงไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ด้วยโครงเรื่องเดิมจาก Wizarding World ทุกๆส่วนของการเล่าเนื้อเรื่องจะมี lore support ทั้งหมด ใครรู้ lore พวกนี้ก็จะอินตามได้ไม่ยาก แม้เรื่องราวจะเกิดก่อน Harry Potter เป็นร้อยปี อาจจะไม่ได้มีตัวละครที่รู้จักปรากฏออกมาเลย แต่ก็พอจะมีองค์ประกอบอะไรหลายอย่างที่คุ้นหน้าคุ้นตาออกมาเพียบแน่นอน แฟนๆนี่เตรียมกรี๊ดกันได้เลย คือตัวพล็อตมันก็ไม่แย่นะ ใช้เวลากำลังดี แต่ก็ไม่ได้ถึงกับสนุกมาก เอาจริงๆผมอยากให้มันซับซ้อนกว่านี้ อันนี้มาดูทื่อๆไปหน่อย เรื่องการเฉลยการหักมุมยังไม่ค่อยน่าสนใจ พอจะนึกออกไหมพวกแฟรนไชส์แฮร์รี่มันจะมีความเป็น soft crime อยู่นิดหน่อย แบบให้ตามสืบหาความจริงเลยน่าจะมีการเซอร์ไพรส์บ้างหักมุมบ้าง แต่ข้อเสียใหญ่จริงๆของการเล่าเรื่องในเกมนี้เลย คือความ อาร์ พี จี ของมันเนี่ยแหละ เกมนี้จะมีวิธีการเล่าเรื่องแบบไม่เป็นเส้นตรง มีการเลือกเส้นทางการตอบคำถาม ในเนื้อเรื่องก็จะเปลี่ยนไปตามทางเลือกของผู้เล่น ประเด็นคือ choice ของเรามีผลกับทางเลือกน้อยมาก เหมือนจะมีแค่ สองสาม ครั้งอะมั้งทั้งเกม หลักๆก็ตอนเลือกบ้านนั่นแหละ มีผลเยอะหน่อย quest ที่ได้ก็จะต่างกันบาง quest ที่เหลือตอนเลือก choice แทบไม่มีผลอะไรเลย แม้กระทั่งตัวเลือกก็ไม่ให้ความรู้สึกที่ต่างกันเลย เช่น choice หนึ่งอาจจะบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจจังเลย ฉันขอร่วมด้วยสิ อีก choice หนึ่งก็แบบฉันไม่ค่อยอยากทำหรอก แต่เอาเถอะ ฉันจะไปด้วย คือมันจะเป็นอะไรแบบนี้แหละ คือแทบไม่ต่างกันเลย คือมันน่าเสียดายนะ เพราะมันก็ย้ำอุปนิสัยตัวละครค่อนข้างบ่อย แบบว่าจะให้เราเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนทะเยอทะยาน หรือเป็นคนยุติธรรม คือกลายเป็นว่าเลือกๆไปเถอะ ไม่มีผลอะไรเลยทั้งความรู้สึกผู้เล่นและเหตุการณ์ในเกมเลย คือถ้าจะใส่มาแบบนี้ตัดออกไปก็ได้ เหลือแค่ที่มีผลจริงๆจะดีสักกว่า ผู้เล่นจะได้รู้ว่าไหนสำคัญจริงๆ ต้องเลือกจริงๆ Hogwarts Legacy จะให้เราสวมบทเป็นนักเรียนใหม่ที่เข้ามาเรียนในฮอกวอตส์แบบจริงๆจังๆเลย ออกไปผจญภัยต่างๆ ทั้งภายในโรงเรียนและพื้นที่โดยรอบ โดยเกมจะนำเสนอในรูปแบบของเกม อาร์ พี จี Open World มีระบบเลเวล มีการเลือก choice ตอบคำถาม การพัฒนาตัวละคร หลังจากที่เราสร้างตัวละครตั้งชื่ออะไรเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาถึงโรงเรียนและจะต้องเข้าไปเลือกบ้านจากหมวกคัดสรรที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดี ตามสไตล์เกม อาร์ พี จี ที่การเล่นจะแตกต่างกันไปตามเส้นทางของผู้เล่น หลังจากนั้นเกมก็จะให้เราออกสำรวจอย่างอิสระ จะเข้าไปเรียนวิชาต่างๆเพื่อพัฒนาทักษะ ทำ assignment จากอาจารย์ หรือออกไปสำรวจช่วยเหลือผู้คน หรือออกค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่มากมายในโลกเวทมนต์แห่งนี้ก็ทำได้ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ อย่างการปรุงยา การเลี้ยงสัตว์ การเล่นกีฬา เตือนก่อนว่าเกมนี้ไม่มีควิดดิชนะ มีแต่กีฬาดึงลูกบอลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ หรือใครอยากจะลุยเนื้อเรื่องหลักตามหาความจริงเกี่ยวกับเวทมนต์โบราณก็ได้ เกมไม่ได้บังคับว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง แค่เนื้อเรื่องหลักอาจจะมีหน้าที่ในการปลดล็อกฟีเจอร์บางอย่างของเกม และทุกกิจกรรม มันจะให้รางวัลที่แยกกันไว้อย่างชัดเจน ว่าทำแล้วได้ของรางวัลเป็นอะไร แต่ละอันก็จะมีความสำคัญมากด้วย ใครอยากได้อะไรแบบไหนก็ต้องทำกิจกรรมนี้เท่านั้น อย่างการเรียนเพื่อปลดล็อกคาถาใหม่ๆ การเปิดหีบเพื่อชุดและของสวยๆงามๆ การปราบลังโจรเพื่อปลดล็อก perk พิเศษ แม้กระทั่งการปลดล็อกช่องเก็บของ การเพิ่มหลอดท่าไม้ตาย ก็ต้องออกไปทำกิจกรรมเอาทั้งหมด ไม่มีแบบซื้อเอาหรืออัพจาก skill tree เลย เหมือนบังคับนิดหน่อยว่าจะลุยเนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวไม่ได้ ต้องแวะทำนู่นทำนี่บ้าง และมันจะมีการนำเสนอแบบหนึ่ง ผมว่ามันเป็นวิธีที่ดีมาก และผมชอบที่สุดแล้ว คือการใช้ความรู้ เรามันเป็นนักเรียนใช่ไหม สิ่งสำคัญก็คือความรู้ ยิ่งโลกที่เต็มไปด้วยปริศนาลึกลับซับซ้อนอยู่ทุกพื้นที่ เกมจะนำเสนอให้เราออกไปทำอะไรก็ได้ แต่เกมจะไม่บอกนะว่าสิ่งที่เราไปเจอคืออะไร ต้องแก้ยังไง เกมใช้วิธีนี้กับ puzzle ทุกอย่างที่กระจายอยู่ทั่ว map บางอย่างก็ต้องแก้ด้วยเวทที่เฉพาะ ที่เราอาจจะยังไม่มี หรือบางอย่างก็แก้ได้เลย คือ puzzle มันไม่ได้ยากเลยนะ แต่มันสนุกตรงที่มันไม่ได้บอกเนี่ยแหละว่าต้องทำยังไง อย่างพวกเกมแก้ปริศนาทั่วๆไป ก่อนที่จะให้แก้ มันก็มักจะสอนผู้เล่นนิดนึงก่อนว่า mechanic นี้ทำอะไรได้ หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยให้ผู้เล่นไปปรับใช้ตอนเจอของจริงเอง แต่ Hogwarts Legacy จะไม่บอกอะไรเลย อย่างผมกว่าจะรู้ว่าหีบมีตาแบบนี้เปิดยังไงก็เกือบจบเกมแล้ว เพราะคิดว่ามันต้องเล่นไปไกลๆก่อนอะไรแบบนี้ แต่ไม่ใช่ พอเกมมันนำเสนอแบบนี้มันก็มีสองทางหนึ่งก็คือคิดเองได้เลยว่ามันต้องทำแบบนี้หรือลองมั่วๆไปถ้าแก้อันนี้ได้อันอื่นก็ไม่ต่างกันละหรือคิดไม่ออกก็ต้องทำ quest รองบาง quest เอ็น พี ซี จะสอนเราแก้ปริศนาบางอย่างด้วยแบบถ้าไม่ข้าม quest นี้ก็รู้วิธีไปนานและเป็นไอเดียการนำเสนอที่เจ๋งดีคือให้รางวัลจาก side quest คือความรู้กับผู้เล่นเนี่ยแหละไม่ใช่แค่นั้นพวกประโยคถามตอบเราก็สามารถถามเพิ่มเติมได้ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆแบบเขาอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเราต้องเจอกับตัวอะไรใน dungeon นี้หรือของชิ้นไหนทำอะไรได้แบบนี้เลยเกมจะมี progression กับทุกกิจกรรมของเราเพื่อปลดล็อกของรางวัลด้วยทั้งการต่อสู้การสำรวจการทำ quest ข้อเสียคือไอ้ puzzle หรือมินิเกมเนี่ยมันอาจจะเยอะไปหน่อยในแบบที่ไม่ได้ท้าทายเพิ่มขึ้นด้วยหลังๆก็คือเบื่อเหมือนกันดีหน่อยตรงที่เราไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดทุกอันในเกมก็ปลดล็อก challenge ได้แบบใน map อาจจะมีร้อยอันแต่ challenge อาจจะให้ทำแค่ห้าสิบอะไรแบบนี้ตัวแผนที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากแต่ถ้าเป็นในโรงเรียนฮอกวอตส์ถึงจะไม่ใหญ่แต่ก็ซับซ้อนวกวนและเต็มไปด้วยห้องลับปริศนามากมายใครเดินๆอยู่ก็ระวังหลงด้วยส่วนด้านนอกก็จะออกสำรวจไปได้ไกลมากทั้งหมู่บ้านฮอกมีดป่าต้องห้ามมีรังโจรรังสัตว์ประหลาดและ dungeon ให้เข้าไปต่อสู้ถ้าเล่นไปสักพักเกมจะปลดล็อกไม้กวาดมาให้เราขี่ไปไหนมาไหนได้ด้วยแล้วก็ทำออกมาได้ดีใช้ได้เพลินๆเลยแค่ได้ขี่ไม้กวาดแค่นี้แฟนแฮร์รี่ก็คงฟินแล้วแหละอีกอย่างที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้คือห้องต้องประสงค์มันเป็นเหมือน hub ที่ใช้ในการพักของเราที่จะสามารถเอาไว้จัดวางอุปกรณ์ต่างๆอย่างโต๊ะปรุงยาแปลงปลูกผักหรือห้องสำหรับเลี้ยงสัตว์วิเศษก็ได้หรือจะเป็นการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆยิ่งทำ quest ที่เกี่ยวข้องก็จะยิ่งปลดล็อกยิ่งขยายขนาดห้องเพิ่มเติมได้อีก แม้จะเป็นเกมที่ดูเข้าถึงง่ายเล่นได้ทุกเพศทุกวัยแต่เกมก็ไม่ได้ทำระบบต่อสู้มาลวกๆระบบถูกดีไซน์มาให้มีความเป็นแอคชั่นเรียลไทม์ที่ลื่นไหลอาจจะไม่ได้มีท่วงท่าการต่อสู้ที่สวยงามแบบนักสู้ที่ถูกฝึกมาก็แน่นอนว่าพวกเขาคือพ่อมดแม่มดพลังจากไม้กายสิทธิ์ก็เพียงพอที่จะจัดการได้ทุกอย่างทั้งป้องกันและโจมตีพวกศัตรูก็มีตั้งแต่เหล่า monster กอบลินและเหล่าพ่อมดแม่มดระยะการต่อสู้จึงมีทั้งใกล้และไกลการต่อสู้จึงต้องหูไวตาไวหน่อยเราต้องคอยมองไปรอบๆว่าถูกโจมตีมาหรือเปล่าถึงจะขึ้นสัญลักษณ์เตือนในการกดหลบหรือกดป้องกันก็เถอะแต่เราต้องมองเป้าหมายที่อยู่ไกลๆกับคอยมองสัญลักษณ์บนหัวตัวเองก็ถือว่าท้าทายใช้ได้เลยยิ่งความยากสูงๆช่องว่างในการกดการกันก็จะยิ่งน้อยตามยิ่งยากขึ้นไปอีกและศัตรูก็ตีแรงมากด้วยนะแบบ สองถึงสาม ทีก็จะตายได้แล้วมันเลยเป็นการแอคชั่นที่ดุเดือดไม่แพ้เกมแอคชั่นเกมอื่นเลยอย่างผมเคยดูหนัง Harry Potter มาไม่เคยรู้สึกว่าการต่อสู้ของพ่อมดมันสนุกเลยพอมาเล่นเกมนี้เลยเข้าใจว่าการต้องคอยร่ายเวทคอยป้องกันแบบพะวงหน้าพะวงหลังเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะนอกจากการโจมตีธรรมดาเป็นชุดๆแล้วก็จะมีการร่ายเวทโจมตีต่างๆอย่างการทำให้ศัตรูลอยค้างในอากาศการผลักหรือดึงเข้ามาหาตัวการเสกให้ศัตรูกลายเป็นสิ่งของหรือการใช้เวทปลดอาวุธซึ่งพวกนี้มันจะมีผลกับการต่อคอมโบของเราด้วย อย่างการตีเดาะศัตรูกลางอากาศ การดึงศัตรูเป็นกลุ่มแล้วใช้เวทไฟวงกว้างอะไรแบบนี้ ที่การใช้งานจะลื่นไหลมาก แต่ถ้าศัตรูมากันเยอะๆ ก็แทบจะไม่มีช่องให้ทำ combo อะไรขนาดนั้น ต้องไปอาศัยเก็บเกจร่ายเวทมนต์โบราณ ที่เป็นเหมือนท่าไม้ตายที่มีความรุนแรงมาก ศัตรูบางประเภทก็จะใช้คาถาบางอย่างไม่ได้ผล อย่างพวก monster ตัวใหญ่ๆ ก็ยกและผลักไม่ได้ และพวกผู้ใช้เวทก็จะมีการร่ายเวทป้องกันแยกเป็นสีต่างๆ ซึ่งการจะทำลายโล่เหล่านั้นได้ เราก็ต้องใช้เวทมนต์โจมตีตามสีนั้นๆ หรือไม่ก็ใช้เวทอีกประเภทหนึ่งที่โกงมาก คือคำสาปต้องห้าม ที่ระหว่างเกม เราจะสามารถเลือกที่จะเรียนหรือไม่เรียนมันก็ได้ แต่ถ้ามีก็คือเก่งขึ้นเยอะ ทั้งคำสาปกรีดแทง คำสาปสะกดใจ และคำสาปพิฆาต ซึ่งเวทแต่ละแบบก็จะใช้ cooldown ในการร่ายที่ต่างกัน โดยเกมจะมีสล็อตในการเลือกเวทมนต์มาใส่ได้สี่ชุด ชุดละสี่ช่อง ความชำนาญก็จะอยู่ที่การหมุนเวียนเวทมนต์เหล่านี้แหละ ว่าใช้ได้แม่นยำและหลากหลายแค่ไหน หรือจะสลับกับการใช้อุปกรณ์เสริม อย่างยาเพิ่มความสามารถ หรือพืชบางชนิดที่ใช้โจมตีได้ด้วย มันจะเสียนิดหน่อยตรงเวทหลายๆอันก็ไม่ได้ต่างกันมาก ยังรู้สึกไม่ค่อยหลากหลาย รวมถึงช่องพวกนี้ต้องใส่รวมกับเวทประเภทที่ไม่ใช้สำหรับการต่อสู้ด้วย เพราะเกมนี้จะไม่สามารถร่ายเวทอื่นที่ไม่อยู่ในสล็อตได้เลย ต้องเลือกมาใส่ก่อน และเกมเปิดโอกาสให้เราเล่นแบบลอบเร้นได้ด้วยนะ จากการใช้เวทพรางตัวและย่องไปเก็บศัตรูทีละตัวได้ ซึ่งไอ้เวทนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ศัตรูมองไม่เห็นเราเลย ถ้าเดินไปใกล้ๆหรือไปข้างหน้ามันก็ยังเห็นอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ mechanic stealth แบบ casual ถึงแม้เกมจะมีความเป็น อาร์ พี จี ระดับหนึ่ง มีเรื่องของเลเวล เรื่องของค่า stat แต่ก็ไม่ได้ซับซ้อนมาก ข้อดีคือผู้เล่นทั่วไปอาจจะเข้าถึงง่าย ซึ่งก็ดูเป็นกลุ่มใหญ่เลยของคนที่เล่นเกมนี้ ที่ไม่ใช่ อาร์ พี จี Gamer แบบ hardcore แต่เป็นเหล่าแฟนๆ Harry Potter เนี่ยแหละ ซึ่งผมก็แนะนำนะ ว่าเล่นได้เลยสบายๆ ไม่ปวดหัว ด้วยหลักการง่ายๆ เลเวลเยอะขึ้นก็เก่งขึ้น ชุดที่หามาได้ก็เน้นเลเวลไว้ก่อน ค่อยมาสนความ rare หรือการอัปเกรดชุด การใส่ perk ก็ไม่ได้ซับซ้อน แค่บวกพลังโจมตีของคาถาใดคาถาหนึ่ง หรือป้องกันการโจมตีของศัตรูแบบต่างๆ แค่นั้นเอง ส่วน damage จากการลอบเร้น ถ้าเลเวลพอๆกันก็น่าจะตายหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเรา level up ก็จะได้ talent เพื่อเพิ่มความสามารถต่างๆของเวทเราได้ จากสายต่างๆ ทั้งการลอบเร้น การใช้อุปกรณ์เสริม การเพิ่มความสามารถของคาถาต่างๆ และการใช้ศาสตร์มืด ข้อเสียคือเกมเมอร์แบบพวก hardcore อาร์ พี จี อาจจะรู้สึกว่ามันง่ายไป การบิวสาย การวาง combo เวท แทบจะไม่ต้องคิดอะไรให้ซับซ้อนเลย ซึ่งก็ต้องเข้าใจนะ ว่าเกมเลือกที่จะอยู่ใน position นี้ เพื่อให้เป็นเกมที่เข้าถึงง่าย ถ้าเกิดว่านิยาย Harry potter ไม่เคยทำเป็นหนังมาก่อน การได้เห็นโลกเวทมนต์หรือโรงเรียนฮอกวอตส์ในเกมนี้คงเป็นอะไรที่ว้าวมาก แต่ถึงอย่างนั้นการที่ได้เห็นสถานที่นี้แบบจริงๆ ทุกซอกทุกมุม มันก็ยังเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจอยู่ดี มันสัมผัสได้ถึงเรื่องราวอะไรบางอย่างสอดแทรกอยู่ในทุกพื้นที่ของโรงเรียน ทั้งจากลูกเล่นเวทมนต์ต่างๆ พวกบันไดลับ ประตูกล ข้าวของลอยไปลอยมา หรือทำงานได้ด้วยตัวเอง ทุกอย่างมันสร้างบรรยากาศให้โลกในเกมได้ดีมาก มี เอ็น พี ซี ที่ทำกิจกรรมต่างๆของตัวเอง พวกนักเรียนที่ฝึกคาถา ไม่ก็ทำอะไรแผลงๆกันอยู่ รวมถึงพวกสถานที่ภาพจำที่คุ้นหน้าคุ้นตา ก็มีอย่างครบถ้วน อย่างห้องรับประทานอาหารนักเรียนฮอกวอตส์ ห้องน้ำที่นำทางไปยังห้องแห่งความลับ เรียกได้ว่าเก็บครบทุกเม็ดเลย ส่วนด้านนอกของเมืองก็จะมีส่วนที่มีรายละเอียดเยอะอยู่แค่บางส่วน อย่างเช่นป่าต้องห้าม หมู่บ้านฮอกมีด ที่พวกอาคารบ้านเรือนก็จะมีรายละเอียดที่สูง และเกือบทุกหลังเราจะสามารถเข้าไปข้างในได้ด้วย และภายในก็ทำมาละเอียดไม่แพ้กัน เกมจะมีในส่วนของระบบกลางวันกลางคืนด้วย แต่ที่ผมชอบจะเป็นการเปลี่ยนฤดูไปตามเนื้อเรื่อง ที่จะมีผลให้บรรยากาศต่างกัน ทั้งสภาพภูมิอากาศ การผลัดใบของต้นไม้ในฉาก และมีข้าวของประดับตกแต่งตามฤดูกาลด้วย แม้ธีมโลกแฟนตาซีแบบโลกเวทมนต์ในวงการเกม อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ก็ต้องยอมรับว่า visual ของ Wizarding World มันก็จะมีเสน่ห์แตกต่างจากแบบที่เราเคยเห็นมาบ่อยๆ ผมชอบพวกการหุบการคลี่ของวัตถุด้วยเวทในเกมนี้นะ มันดูการ์ตูนการ์ตูนดี เวลาโมเดลมันป๊อปมาตามฉาก มันก็จะมีแอนิเมชันของมัน ไม่ได้แบบค่อยๆ fade ออกมา หรือโผล่ออกมาเลยแบบเกมทั่วไป และฟิสิกส์ในเกมก็เลยดูจริงตามไปด้วย ลองดูพวก ragdoll ศัตรูตอนโดนเสกให้ลอย หรือไม่ก็ตอนโดนแช่แข็งแล้วตกลงมาดิ จะดูเป็นธรรมชาติมาก และก็คงจะเป็นรายละเอียดยิบย่อยพวกนี้แหละมั้ง ที่กินแรมเครื่องจนหมด เพราะถ้าเรามาดูที่คุณภาพกราฟิกโดยรวม มันก็สวยแหละ แต่ไม่ถึงขั้นล้ำยุค อาจจะเป็นเพราะไม่ได้ไปเน้นที่ texture หรือ polygon ด้วยแหละ เวลาดูเป็นซีนรวมๆเลยอาจจะดูไม่ได้สวยมาก ส่วน Ray Tracing ก็มีผลเยอะเหมือนกันนะ ในโรงเรียนจะเป็นกระเบื้องที่มีความเงา มีความขัดมัน ทำให้ภายในอาคารก็จะดูสวยขึ้นมาเลย แต่ถ้าพวกภายนอกแผนที่โล่งๆก็จะไม่มีอะไรมาก ยิ่งถ้าพวกรายละเอียดของตัวละครนะ อันนี้ถือว่าตกยุคเลยก็ได้ รายละเอียดใบหน้าการขยับปากและหน้าตามีน้อยมาก คือถ้าเป็นตัวประกอบพวก เอ็น พี ซี ตามฉากก็ไม่ได้ซีเรียสนะ อันนี้คือตัวละครหลักก็เป็น ที่สำคัญคือตัวของผู้เล่นเองเนี่ยแหละ ตอนปรับแต่งตัวละครมันก็ดูดีนะ ไงพอมาในเกมหน้ามันลอยแบบเนี้ย ชุดในเกมจะใช้ระบบ skin แยกกับชุดที่บวกค่า stat แต่ชุดมีเยอะมาก บอกเลยว่าจัดเต็ม แต่ถ้าชอบแต่งบ้าน ทั้งเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งภายในมีให้เลือกเพียบ รวมถึงตกแต่งสวนที่ใช้เลี้ยงสัตว์วิเศษด้วย ส่วนตัวผมอินเอียนกับเรื่องพวกนี้และเลยไม่ค่อยได้ยุ่งเท่าไหร่ แต่แค่นี้ผมว่าแฟนๆก็ฟินได้แล้ว แค่ได้เข้ามาสัมผัสฮอกวอตส์ที่ใกล้ชิดขนาดนี้ ได้ขี่ไม้กวาดท่องไปตามโลกเวทมนต์ ได้เห็นอะไรต่างๆที่คุ้นเคย แค่นี้ก็คุ้มแล้ว ขอพูดเรื่อง performance ก่อนเลย จากกราฟิกประมาณนี้ถือว่ากินสเปคมากเกินไปนะ กินมันทุกอย่าง ขนาดแรมการ์ดจอยังแนะนำที่ แปดกิกะไบต์ อย่างการ์ดจอผมอยู่พอๆกับขั้นแนะนำ ปิด Ray Tracing ปรับภาพ Normal ก็ทำเฟรมที่ หกสิบ ไม่ได้ตลอด โดยเฉพาะถ้าอยู่ในฮอกวอตส์เนี่ยแหละ เฟรมลดฮวบ เข้าใจว่ามันเป็นเพราะ map ที่มีความซับซ้อน มีระดับสูงต่ำ เลยโหลด object เยอะกว่าด้านนอก ยิ่งเกมมีปัญหา Memory Leak ด้วย จังหวะโหลดฉากระหว่างข้าม area เกมมันจะกระตุกเละเลย ถ้าอยากได้ performance ที่ดีขึ้น ผมแนะนำให้ลดจำนวน เอ็น พี ซี ในฉาก ลงเกมใน เอส เอส ดี ปิด Ray Tracing และลง mod ที่แก้ปัญหา Memory Leak เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบาย เกมจะมีในส่วนของการ benchmark เพื่อปรับภาพในเกมให้เหมาะสมด้วย แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็ต้องปรับต่ำกว่าที่มันแนะนำลงมาอีกหนึ่งขั้น ถึงจะเหมาะสม ซึ่งพวกนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการ Optimize นะ เพราะกราฟิกก็ไม่ได้สวยเวอร์วังอะไรขนาดนั้น หวั่นใจเลยว่าในเวอร์ชัน Nintendo Switch จะไหวไหม ส่วนเรื่องบั๊กก็จะมีบั๊กใหญ่ๆ คือพวก quest ไม่ขึ้นเนี่ยแหละบ่อยมาก ทยอย patch แก้ไปบ้างแล้วแหละ ส่วนบั๊กกราฟิกก็พอจะมีบ้าง ของไม่ยอม spawn เอ็น พี ซี เดินอยู่บนฟ้า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นบั๊กหรือว่าเป็นเวทมนต์ กับถ้าคีย์บอร์ดเป็นภาษาไทย จะกดตัวเลขเพื่อไล่ skill ไม่ได้ อีกนิดนึงเรื่องการใช้เวทขอพูดถึงหน่อยละกัน วิธีการร่ายเวทด้วยสี่สล็อตแบบนี้ ผมว่ามันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ยังใช้งานได้ไม่ค่อยสะดวก พวก skill ที่ไม่ใช่ skill ต่อสู้ มันควรจะแยกไปอยู่ที่อื่น หรือไม่ให้บาง skill มันมีการกดค้างกดรวมกันอะไรแบบนี้ก็ได้ ไม่รู้นะ แค่คิดว่ามันน่าจะมีวิธีให้ลงตัวกว่านี้ จำได้ว่าตอนที่เกมเปิดให้เล่นได้ประมาณ สี่ถึงห้า วัน ก็มีคนพยายามทำ mod เพื่อแก้ปัญหานี้มา สามสี่ เจ้าเลย อาจจะไม่ได้แก้ปัญหานี้ได้ทั้งหมด แต่ผมก็เห็นมันมีแบบที่โคตรสร้างสรรค์เลยเหมือนกัน เช่นแบบให้ลากเมาส์ตามทิศทางต่างๆ เพื่อเป็นการร่ายเวทแต่ละแบบ หรือแบบให้กดปุ่มต่อเนื่องเป็นจังหวะ อย่างกับเล่น Invoker ใน Dota มันก็ได้ feeling จอมเวทดีนะ แต่สงสัยจะเล่นยากกว่าเดิม อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยโอเค คือช่องเก็บของเนี่ยแหละที่มีน้อยเกิน ต้องคอยมาทยอยย่อยของทิ้ง จริงๆมันก็อัปเกรดช่องได้แหละ แต่ถ้าทำระบบหีบเก็บของมาด้วยน่าจะดีกว่า ส่วนพวกตัวช่วยในการเข้าถึงอื่นก็ครบถ้วนดี พวกตัวช่วยในการนำทางแบบต่างๆ วิดีโอแสดงตัวอย่างของแต่ละคาถา ปรับความโปร่งของ minimap ขนาดฟอนต์ และโหมดผู้เล่นตาบอดสี พวกการควบคุม อย่างเช่นการปรับการกดค้างกับกดทีเดียว มีปุ่มสำรองในคีย์บอร์ด ตัวช่วยเล็ง การรองรับ controller เต็มรูปแบบ และสามารถสลับ mapping จอยซ้ายขวาได้ การตั้งค่าภาพก็แยกไปค่อนข้างละเอียด แต่ยังขาดตัวอย่างในการแสดงผล และเกมนี้รองรับ เอช ดี อาร์ การ upscale และตัวลบรอยหยัก ดี แอล เอส เอส เรื่องเสียงก็แยกประเภทไว้ และสามารถปรับ Dynamic Range ของเสียงได้ เกมไม่รองรับการแปลภาษาไทย แต่ตอนนี้ก็กำลังมีทีม mod กำลังแปลกันอยู่ ถ้าใครเล่นภาษาอังกฤษไม่ได้จริงๆ ก็มี mod ที่แปลเกมภาษาไทยด้วย Google Translate มาให้ใช้แก้ขัดไปก่อน ทีม Avalanche หลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่เขาคือทีมพัฒนาที่ทำเกมดัดแปลงจากหนังสือ หรือแอนิเมชันเยอะมาก แต่ก่อนอาจจะมีไว้เพื่อเกาะกระแสหรือโปรโมทหนัง แต่งานนี้คืองานแจ้งเกิดของพวกเขาเลยก็ว่าได้ ด้วยประสบการณ์การทำเกมแนวนี้ และถูกนำมาใส่ใน gameplay ในยุคปัจจุบัน สิ่งที่เขาเลือกที่จะหยิบมาใส่ในเกมแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมันพอดีมากๆ แบบรู้ว่าคนที่เขาเล่นเกมต้องการอะไร คนที่ดูหนังหรืออ่านนิยายมาต้องการอะไร mood และอารมณ์ในการเล่นควรเป็นแบบไหน เช่นการเลือกที่จะให้เราเป็นตัวละครสร้างเอง มากกว่าที่จะให้เล่นเป็นตัวละครสักตัวในนิยาย หรือ mood แบบการสืบสวนแก้ปริศนาหาความรู้ที่ไม่ได้ซับซ้อนมาก ทุกอย่างมันถูกคิดมาแล้ว อย่างการตกแต่งห้องก็ให้เสกของไปวางทีละชิ้นทีละชิ้น ไม่ใช่แบบเด้งเป็นหน้า top view ให้เราจัดวางง่ายๆ เพราะรู้ว่าทำแบบนี้มันจะไม่อินเท่า การต่อสู้ที่สนุกพอที่จะเทียบเท่าเกมในยุคปัจจุบัน ที่ถึงไม่ใช่ fanboy ก็จะสนุกกับมันได้ จุดที่ต้องชื่นชม คือเขาก็ไม่ได้เอาทุกอย่างจากนิยายมาใส่จนหมด แต่เขารู้ว่าอะไรดีอะไรสำคัญ อะไรทำแล้วสนุกไม่ได้แบบมาลวกๆแต่ใส่มาแบบมีเอกลักษณ์ ไม่ได้แบบจะทะเยอทะยานเป็นไปซะทุกอย่าง มีอะไรก็ยัดมาทั้งหมด คือเขาคงจะวางแผนว่าจะ upscale จะเพิ่มระบบอะไรภาคหน้าค่อยว่ากันจริงๆก็ได้ สรุปก็คือถ้าเป็นแฟน Harry potter ให้ตายยังไงคุณก็ต้องเล่น แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องมาลองพิจารณาดูว่าชอบเกมบรรยากาศแบบนี้หรือเปล่า